กันนะครับผมเดี๋ยวพวกเราขอถ่ายรูป สักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณงานด้วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับจนกว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ
จุดเด่นของสินค้าเราก็คือปลาสลิดบางบ่อค่ะ ซึ่งเราได้รับมาตรฐาน GI ปลาสลิดนะคะ ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าปลาสลิดที่รสชาติอร่อยที่สุดต้องอยู่ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เราได้รางวัล อย. Quality Award ปี 2024 นี้มาด้วยนะคะ
มากๆนะคะแล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เผื่อใครเนี่ยที่อยากจะพักแล้วก็เติมพลังกันค่ะวันนี้เรามี
อืม
60 ร้านเด็ดร้านดัง must taste กันด้วยนะคะ จะอยู่บริเวณเต็นท์ทางด้านนู้นเลย
ครับ ทางด้านนู้นเลย
มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มต่างๆ และในวันนี้ค่ะเราอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยมา save the world ไปด้วยกันมารักโลกไปด้วยกันนะคะ
อืม
เราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาทำของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะคะ จากขยะพลาสติกที่เราก็เก็บมาจากในทะเลนี่เอง รวมไปถึงลุงหินบาร์บีคิวก็มาค่ะ
นี่ของดีศรีราชาก็มานะครับสับปะรดหวานฉ่ำของดีศรีราชาเฉาก๊วย100 ล้านครับ
ต่อกันที่พี่พร้าวนะคะ และมานีน้ำลำไยสดค่ะ
แล้
ถึงเวลาความสนุกแล้วค่ะ
ว เฮ้ยเรา sound check ดีไหมครับ
ได้เลยได้เลยนะคะ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ขยับมาเลยขยับมาเลย
ใช่ด้านหลังจะได้แบบว่ามาร่วมสนุกกับเราได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผู้คนหนาแน่นมาก
ถูกต้องแล้ว
ขยับมาได้เลยครับขยับมาได้เลย
ขยับมาเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเชิญชวนทุกท่านด้วยนะคะศิลปินของเราเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาให้กับความสนุกในช่วงนี้
ใช่เดี๋ยวเราขยับกันเสร็จแล้วเราจะ sound check เล็กๆน้อยๆนะครับ
สักหนึ่งรอบสักหนึ่งรอบ
จะอยู่เคียงข้างเธอแม้ว่าเธอจะไม่รักเขาในใจไม่ว่าที่ไหนเมื่อไร Just call me I'll be there for you อยากจะอ่อนหวานอะไรแค่ฟังเพลงของเพลงนี้คงจะร้อง I wrote this song for you Oh baby only you ไม่ว่ามันจะเป็น sad song ไม่ว่ามันจะเป็น love song ให้ฉันดูแลและอยู่ข้างๆเธอได้ไหม ไม่ว่ามันจะเป็น sad song ไม่ว่ามันจะเป็น love song ให้เธอทำนองได้อยู่ข้างๆเธอได้ไหม
สวัสดีค่ะพวกเรา Serious Becon จาก PROXIE ค่ะ
สวัสดีทุกคนที่ชลบุรีวันนี้นะคะ
เพลงแรกนะครับถ้าเกิดว่าใครร้องได้นะครับอยากให้เราช่วยร้องดังๆดูนะครับ
อยากให้เธอบอกให้ฟังว่าเธอคิดเหมือนกันไหมถ้าพูดไปว่าชอบเธอเธอจะคิดฉันไหมที่ฉันไม่กล้าบอกเพราะฉันไม่แน่ใจ อยากฟังคำนั้นจากเธอก่อนได้ไหม เธอบอกให้ฟังว่าเธอคิดเหมือนกันไหม ถ้าพูดไปว่าชอบเธอเธอจะคิดฉันไหมที่ฉันไม่กล้าบอกเพราะฉันไม่แน่ใจ อยากฟังคำนั้นจากเธอก่อนได้ไหม บอกให้ฟังหน่อยนะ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 บอกฉันมาก่อนนะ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 บอกให้ฟังหน่อย
ที่เธอซบไหล ใส่ใจอะไรบ้างไหมเดี๋ยวเธอก็มาเดี๋ยวเธอก็ไป ฉันต้องทำตัวแบบไหน เข้าว่าเธอไม่แพ้นอนละเมอคิดถึงเธออยากพบเธอไม่รู้เป็นอย่างนี้ในสักครั้งหนึ่ง แค่ไม่ทำให้ฉันไว้ ไม่มีใจก็ไปไกลเธอ
ขอเธอช่วยฉันได้ไหม
เองได้ผ่านมาเจอกับเธอ คือยาวมากนะครับ งาน
อยู่นี่อยู่นี่ชื่อกัน
ขอบคุณงานนี้ด้วยนะครับ ที่ชวนพวกเราได้มาเจอทุกคนแบบนี้นะครับ ยินดีมากๆที่ได้เจอทุกคนวันนี้ แล้วก็เชื่อว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของหลาย ๆ คนเหมือนกัน
ใช่
ที่ได้เจอพวกเรานะครับ ไม่ว่าทุกคนนะครับจะมารอดู The Toys นะครับ หรือว่าพี่มี่นะครับ
ใช่
พวกเราฝากวงน้อยๆ ที่ชื่อ Serious Becon ไว้ด้วยนะครับทุกคนขอ
ระหว่างนี้นะคะทั้งโชว์นี้เราจะพามาแนะนำหลาย ๆ เพลงของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพลงต่อไปนี้ที่เราจะเล่นก็เป็นอีกเพลงที่ปล่อยมานานแล้วนะคะของเรานะคะ เป็นเพลงที่ เราแต่งขึ้นมาให้กับทุกคนที่ ไม่สมหวังในความรักแล้วกันนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่แสนดีมาก ๆ ก็จริงแต่ว่า ไม่เคยที่จะ ได้หัวใจของใครคนนั้นกลับมาเลยนะคะ ได้แต่เป็น ที่ปรึกษาที่แสนดีอยู่เสมอนะคะ ลองไปฟังเพลงนี้ดูนะคะ
แค่บอกฉันมา ฉันก็ต้องไป เธอดีกับเขาเมื่อไร ฉันก็ ต้องไป งามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอที่บอกให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจ เก็บไว้เธอผู้เดียว
จะได้คุยกับเธอคิดว่าคงชอบเขาแหละแค่ดูจากตาที่คุยกับเธอเหมือนว่ามีแต่เขาแหละ ของเพื่อนสองคนที่สนิทกันมากๆสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก จนโต จนถึงจุดหนึ่งที่ วันหนึ่งมันมีความรู้สึกที่มัน เปลี่ยนไปนะคะ แต่ต่างคนก็ ไม่กล้าที่จะพูดความในใจออกมาค่ะเพราะว่า เราจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ แบบเพื่อนที่ดีต่อกันนี้เอาไว้ จนบางครั้งการเก็บความในใจเอาไว้มันเลยทำให้เรา อาจจะกลายเป็น คนขี้โกหกขึ้นมาได้นะคะ เพลงต่อไปนี้จะมอบให้กับ คนขี้โกหกทุกคนนะคะ ฉันทำอะไร ไม่ได้เลยทำได้แค่ฝากให้ดาว ไปบอกเธอ ฉันคิดถึงจนเธอทนไม่ไหว ทำได้แค่ฝากให้ดาว ไปบอกเธอ
ส่งเสียงดังๆให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมฮะทุกคน
ที่ต้องเสียใจ ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอกช่วยกันร้องได้ไหมคะ ว่าไม่รักกัน และฉันต้องทำอย่างไร ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอ มันยิ่งต่อยิ่งก็ว่าคงไม่นานเธอจะรักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดแล บางทียังให้ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้อยากฟัง ไม่อยากฟัง ขอบคุณค่ะ วันนี้มีผู้คนเยอะมากนะคะ เราเชื่อว่า ในผู้คนเหล่านี้น่าจะมีคนโสดอยู่ไม่น้อยนะคะ ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมคะ นี่เขาบอกว่านักร้องชอบขอเสียงคนโสดไม่รู้เอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรนั่นเลยแล้วขอทำไม
ขอเพราะว่าเพลงต่อไปมันเหมาะกับคนโสดมากๆ
แต่ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะครับซึ่งกำลังจะเป็นช่วงสุดท้ายของพวกเราในคืนนี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับทุกคนมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือตั้งใจหรือตั้งใจมาดูพวกเราก็ตามนะครับสรุปคือตั้งใจ
ใช่แล้ว คือไม่มีช้อยอื่นให้เลือกใช่
ไม่มีช้อยอื่น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจมาเจอกันก็ตามนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้คนเยอะมากๆ
ใช่แล้ว
ใช่ครับต้องขอบคุณงานมหกรรมเสน่ห์ไทยด้วยนะครับชลบุรี International Music in the Rain at พัทยานี่
ใช่แล้วค่ะ
สำเนียงดีไหม
อาจจะใช้ได้
<laughs> ส่งเสียงให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็เมืองพัทยาดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับ วงของผมนะครับ รถตู้เข้าพัทยาปุ๊บพูดได้4คำ กินข้าวกันไหม
คือ <laughs> อะไรล่ะ
เอาเป็นว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วใครร้องเพลงไหนได้ช่วยกันร้องนะครับมา
ฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดี ไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดีได้ไหมเธอ ได้ไหมเธอ
เอาละครับก่อนที่พวกเราจะจากทุกคนไปในวันนี้นะครับอยากจะ ขอแรงทุกคนอีกสักหนึ่งรอบนะครับเบาๆนะครับเอ้ยดังๆสิช่วยกันร้องเพลงนี้ไปกับพวกเราอีกสักรอบได้ไหมฮะ พร้อมกันนะครับทุกคนมา เอา one two three
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้อีกหน่อย
เธอไม่ชัดเจน อยากจะมองชัดชัดยิ่งกว่านี้อีกหน่อยอยากจะมีแต่คอยคอยคอยแอบมันอยู่อย่างนี้ช่วยบอกกันชัดชัดที่เธอทำฉันแสนดีเธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัด ขอดูมือทุกคนสูงๆได้ไหมฮะ ชาชาชาดีดา ชาชาชาดีดาดา ชาชาชาดีดา ดีดา ชาชาชาดีดา ชาชาชาดีดาดา ชาชาชาดีดา ดีดา ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปกับทุกคนเล็กน้อยนะคะ
อยากให้พอนับ1 2 3แล้วทุกคนช่วยพูดพร้อมกันดังๆว่าซีลอนเบเคียด Serious Becon ได้ไหมฮะ
เราต้องผวนคำด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมพูดว่าซีลอนเบเคียดทุกคนพูดว่า Serious Becon นี่
นี่คนไทยชอบผวนคำเรา
เราจะเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการผวนคำให้กับชาวต่างชาติที่ได้มาดูนะครับทุกคน <laughs> ลองดูนะครับลองดูนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวก่อนนะครับทุกคน โอเค มา1 2 3ซีลอนเบเคียด เย้ ทีนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีภาพนิ่งของทางงานด้วย
โอเค
อะไรนะครับ พี่ตากล้องบอกว่าช่วยนิ่งกว่านี้หน่อยครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาโอเคพร้อมกันนะครับทุกคน1 2 3
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครั บ ขอบคุณครับทุกคน
สนุกมากนะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมไปนั่งเนียนๆอยู่กับด้านหน้านะครับ คือเสียงเพราะมาก Serious Becon
ดิฉันก็งงว่าพิธีกรคู่ดิฉันหายไปไหนนะคะ
ไปแอบเนียนอยู่ครับ
ขนาดเสียงพูดของน้องๆเขาเนี่ยมันยังมีความไพเราะเป็นเมโลดี้เลยอะคุณ
ใช่แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมากๆเลยนะครับ กลับเข้าสู่เวทีของเรา แล้วก็เน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าเวทีของเรามีถึง
ว่า
3 เวทีด้วยกัน 3 แนวเพลงเลย
ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือเวทีแรกนะคะเป็นเวทีแห่งนี้ค่ะกับเวที Colorful บูรพานะคะซึ่งทุกท่านจะได้มาพบกับศิลปิน Pop Artist ชื่อดังเลย
ใช่แล้วและเวทีที่ 2 นะครับ ด้านหลังของทุกท่านบริเวณนู่นนะครับ ก็จะเป็นแนวเพลงแจ๊สครับผมชลบุรี
ค่ะ
Jazz and Chill Stage ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะและสำหรับท่านใดที่อยากจะขยับ beat กันสักนิดนึงนะคะเรายังมี Dance Stage ด้วยนะคะก็สามารถไปสนุกสนานกันได้ทั้ง3เวทีกิจกรรมเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมาจากฝันดีๆไม่ต้องเสียใจ เธอไม่ได้คิด อะไร บอกกับตัวเองว่านี้ พยายามจะหลุดได้ แต่ก็ทำไม่ได้สักทีไม่รู้ทำไม
สวัสดีพัทยาครับผม
ฉันแค่มองดูเธอ เดินจากไปเดินช้าๆก็ไม่ได้คิดว่าเธอทำผิด ธรรมดา จะ ไม่ต้องที่จะอธิบาย
ตั้งใจดูมากนะครับ ส่งเสียงให้ทีหนึ่งได้ไหมคนหน้าตาดี สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Toys ครับเป็นวงเกือบสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็เป็นนักแต่งเพลงนะครับ ผมเป็นนักแต่งเพลงจากค่าย What the Duck นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเพลงที่แต่งไว้ให้ฟังนะครับผมตั้งใจฟังได้เลยครับเพลงต่อไปชื่อเพลงเอาหมวยหายลองฟังครับ
ถ้าเธอเขาแล้วเธอไม่หานะ อุตส่าห์เป็นคนดีและไม่มีพิษภัยถ้าเธอเขาแล้วอยู่กับฉันนะเธอไม่เหงาทำให้เธอต้องเสียใจ ไม่ได้ฉัน จะไม่ได้ อยู่ด้วยกันอย่างนี้แค่ไม่ต้องพักคลา ไม่ต้องกังวลจะใช้เวลา มัน Baby I just need you and the way ที่รู้กัน
ขอบคุณครับ คนไทยใครร้องได้นะช่วยร้องด้วย
เตรียมตัว ฉันจะ ไปในห้อง
กาจะมีแต่เธอ มีแต่เธอ
แต่เธอไม่ต้องห่วงฉัน ไปในอันตราย
มีแต่เธอ มีแต่เธอ
และ
เพลงหน้าหนาวที่แล้วของครับ
เพลงหนึ่งนะครับผมเพลงนี้ ลองได้แน่นอนครับเพลงนี้เป็นเพลงจากคุณแม่ผมเองนะครับผมนิตยาวสุนเนินนะครับลองฟังดูนะครับ